ยี่สิบวันนะคะ หลังจากที่เรา เสียบยอดไป เสียบยอดไปนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูรากนะคะ แต่อันนี้ถอนสดๆเลยค่ะ โอ้ ราก รากเยอะเลย นี่ค่ะ ยี่สิบวันพอดีนะคะ อันนี้เป็นเก๊กฮวยที่เราชำไว้ค่ะ แตกยอดแล้วค่ะ แตกยอดแล้วก็มีรากเดิน รากค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้ จะสังเกตดูว่าที่เราปักชำไปก็คือแตกแทบทุกยอดค่ะ แทบทุกยอดเลยนะคะ ตัวนี้คือตัวที่เราเสียบเพิ่มนะคะ เพิ่งมาเสียบเมื่อวานนี้ค่ะ อันนี้ เสียบใส่ดินเลยนะคะ เราไม่ได้ใส่ ถาดเพาะหรืออะไรทั้งนั้นค่ะ เราทำแบบง่ายๆนะคะ